สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ เอาเจ้าภาพมาจ้างมาล่ำปะครับ <laughs> จ้างไปบ้านไหนเนาะเนาะ <laughs> นี่นางลำนะครับนางลำพี่น้อง นายแม่มากพร้อมครับหัวหน้า นี่
เอาฟอนบอก
นี่คุณนายแม่มาด้วยนะครับวันนี้พี่น้อง นายแม่มาไหว้พระครับ แข็งแรงแล้วมานายแม่ แข็งแรงแล้วนะครับ นายแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วครับ วันนี้รอนะครับรอไปล่ำถวายครับพี่น้อง ช่วงนี้คือรอไปล่ำถวายนะครับ ครับ
มาลูกไปไปไปถอด
เอาลากไปกวดไปหล่อนพอดีครับคุณ
เสื้อแดงตรวจบัตรก่อนนะเนี่ย
เออ
เสื้อแดงหมวกแม็กเนี่ยมาตรวจบัตร
ได้อยู่บ่ เอามาสั่นลูกก็บ่มาคือกัน
มีธุระระวังไปกัน
เอา
ลูกก็ว่าอยากกินเฮ็ดนี่กูตีนี่ ธุระเรียนหลวงเรียนอยู่เรียน
ไปครับ
ลึกสว่าง
ครับพี่น้องเตรียมนะครับ เตรียม ลำถวายครับพี่น้อง รอนะครับ รอมาครบแล้วก็ลำถวายครับพี่น้อง
ร้องสามชา อาจารย์พิน โนนเอาเพลงอย่างโนน เพลงกรลำกรอะไรกรลำก็ได้ ฮะ เออเพียงเลย
นี่ครับเตรียมลำถวายครับพี่น้อง ส่วนด้านเวทีของเราตอนนี้พร้อมทุกระบบแล้วนะครับนะครับพี่น้อง ล่ำถวายแล้วก็ทำการ check sound ครับพี่น้องทำการ check sound แล้วก็แสดงเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์คนออกครับ เคลียร์คนออกด้านนอกเลยนะครับ นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเคลียร์คนออกนะครับ เคลียร์คนออกภายนอกนะครับ ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรุณาออกเดินด้านนอกนะครับ ตอนนี้นะครับ เคลียร์คนออกนะครับ นี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอ่ะให้ออกด้านนอกก่อนเลยครับให้เรา ไปแล้วพี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า